ให้เฮ็ดหยังแหม่ให้เปิดงานแหม่
บ่ให้จังไหน จ้างสามแสนบักปอบนี่มาผู้เดียวเว้ย
โอ้ยกับหมอลำมือกันล่ะ
กูเบิ่งลาดเล่าแล้ว
เป็นหยัง
ขาดทุน
ขาดทุนจะได้พี่น้องมาหลายกระดอบัตรร้อยยี่สิบปุ่นน่ะ
เอาเพิ่นมาเบิ่งสาวหน่อยเพิ่นซื้อบัตรมาเบิ่งสาวหน่อย
ได้ไผบัตร
ขันบักปอบนี่มาเบิ่งฟรีเขากับบ่เบิ่ง
เว้าบาปมันให้
แม่นอยู่ดอกข่อยมาตั้งแต่เว้นๆข่อยได้ยินเสียงมันพิธีกรขอเสียงพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่าจังได
ขอเสียงพี่น้องแฟนคลับสาวน้อยหน่อยบ่ห้องว่ะ บัดขอเสียงเอ่อ เอฟ ซี ในอำเภอหน่อยห้องแตก ฝากไปถึงในอำเภอเด้อค่ะ
เป็นหยัง
คันอยากให้เพิ่นห้องแห้งกว่านี้
เฮ็ดจังได
ปีหน้าเปิดให้เบิ่งฟรีเด้อค่ะ
แม่นบ่
เพิ่นสิถือใจหลายกว่านี้อยู่เพราะว่าพี่น้องเกษตรเฮาขี่ทีมักมวนตัว
แหน่ อย่าไปหาว่าเพิ่นเขาจันเพิ่นบ่มาหลายปานนี้ดิ
ฮะ
เพิ่นบ่มาหลายปานนี้เด้คันเพิ่นขี้ที
ตี
เออ
แมนอยู่ดอกโดนโดนเทือมาเนาะ
แมนแมนเอาเปิดงานเปิดงานหมอลำสิได้ลำแล้วเร็ว
เอาซื้อบัตรมาเมืองเอาถือโอกาสเปิดงาน
ๆเออ
ให้พี่ให้น้องว่าเปิดโดนคือจังเงินผู้นำทางเกษตรหรอกค่ะ เอาใครเป็นน้องพร้อมจิสิม่วนแล้วก็
เออ เอาให้อีแล้วบัด พ่อ
บ่ให้จังได๋สามแสนกูขายนะมา
คือว่าเงินผัวฝรั่งสนะ
กูเว้าเล่น ฝรั่งก็ถือฝรั่งขี่นกมัน จะใครกูเอาผัวหัวหน้ามาล่ำซะมาจังรวย คือจังสอนนุชนั่น
วัน เออ
เอาขออนุญาตเปิดงานค่ะเอามาล่ำเล่นเลยค่ะ
เขาบ่เล่นแล้วเอานักดนตรีบ่เล่นให้
ฮะ
นักดนตรีคือบ่เล่น บ่เป็นวงเขาเขาว่า
ยี่สิบบาท
ฮะ
สองร้อย นี่แล้วงานนี่เดี๋ยวจ่ายเลยให้หลายก็สองร้อยให้หลายก็ลำเพิ่นโชว์อีก
อย่า
สามแสนเลยให้เลยแสน
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงอย่าไปเว้าเล่นเนี่ยเพิ่นซื้อแต่เล่นดนตรีวงเนี่ย
บ่
จักซื้อบ่ซื้อกูว่ากาแฟกินได้ทั้งคืนผู้ลังคนลงไปกำออกมาสิบซอง
มากินปูมเถอะ
ตั้งบ่ตาแข็งไตนี่กูว่า
ว่า
เอาสิใส่เพิ่นเล่นให้อีหลีติ
ฮาลินไห้ดีละ
อ่ะตัวล่ำเลยบัดนี้ อ่ะล่ำเลยล่ำเลยแล้วเร็ว
อย่าเพิ่ง
ไม่หยังอีก
เปลี่ยนสูตร
เอา
เปลี่ยนชุดก่อน อย่าเพิ่ง
เปลี่ยนแบบไหนอีกเดี๋ยวเนี่ย
มีฮอตชุดติเดี๋ยวนี้
โอ้ยหมอลำธรรมดาละหมอลำนี่โตว่าเขาขี่ไล่บ่จ้างสามแสนเขาก็มีชุดมาเปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนชุด
โอ้บ่ได้ใส่ชุดเดียวแล้วเบิดขึ้น
เออเขามาผู้เดียวเขาก็มีชุดใส่หลายชุดอยู่เขาบ่ได้ใส่ชุดเดียวหมอลำเขาบ่เป็นหมอลำขี่ไล่ปะนั่นไปหาดูถูกเขาแล้วเถอะเว้ยเนาะ
มี มีชุดที่สองพร้อม
เอาเห็นบ่ ชุดที่สองมาเห็นบ่แต่ใจสีนี่ว่าก็เปลี่ยนมาธรรมดาละหมอลำพี่น้องกับเบิ่งความสวยความงาม
จะเป็นตะเบิงเนาะ
มันจังหลากหลาย
โอ้ถูกต้องแล้ว
เออใส่ละเปลี่ยนชุด เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวแล้วเสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
เฮ็ดหยัง
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนแบบใดเดี๋ยวเนี่ย
เอาเปลี่ยนทางหลังมาใส่ทางนี้
อ่ามึงเอ้ยอันนั้นมันปีนชุด
ว่า
ชุดได้บ่อย
ชุดสิบสาม เสียงอีสานชุดสิบสามค่ะ
เอาล่ำเลยล่ะไปสั่นล่ำเลยไปยางลงไปล่ำมาพี่น้องฟังเอามอนๆเดี๋ยวมึงตาบอดมึงตาบอด
อาจารย์ เอาบ่
คอยไป ไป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 
เวทีป่ะเนี่ย ลงยาเด้อแม่เด้อ เอา เอาเด้อพอดีละพ่อเอาเด้อละพอดีละแม่ฟังเสียงเนี่ยเราฟังเสียงเบอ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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมอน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 
เอ้า
มอนมอนเดี๋ยว ข้างไว้ละข้างไว้ข้างไว้
ฮะ ฮะ
มาเบิ่งทั้งนี้ซอยกันดูนี่ หมอลำลำแล้วแม่ให้เฮ็ดหยังมาเนี่ย หมอลำลำแล้วให้เฮ็ดหยัง
ก็ย้อนมารับแล้วเหรอกูจังไห้เนี่ย
ให้เฮ็ดหยังบ่ม่วนติ
มึงเบิ่งความสมดุลแน่กูจ้างสามแสน คันสิพ่อจะมีกูจ้างอิเล็กทรอนแปดพันสิบ่ดีกว่า โอ
จ้าง้สามแสนก็ดีปานนี้เราได้ไผบุญเบิ่งแน่ผล
ย แทนที่จะได้หมอลำเบิดวงสามแสนนั่น
ได้หยังสั่น
เดลิงตัวหนึ่งกับควายสองตัว ใครแน่อยู่ดอก
แค่แน่หยัง
คันได้แล้วเอ่อคันว่าได้กำไรจากหมอลำยืมไปปันพูดเนี่ยเด้อมืออื่นเด้อ
อย่าบอกบาปเขาเลยเจ้าเป็นแม่เจ้าภาพแม่เจ้าจะมาทำลายบรรยากาศจังสี่พาพี่น้องมวนแหม่มีส่วนร่วมกับพี่น้อง
เอาแม่นเลยไปน้องซื้อบัตรมาเบิ่งซื้อผู้ขาดทุนเหม็นข่อยแม่
เอาเจ้าภาพเพิ่นมวนเพิ่นกับมวนตัวเดียวเนี่ย
ว่าสั้นจริง
สร้างอารมณ์ดูมีอารมณ์ร่วมดู
ข่อยมีอารมณ์รวม
เออ
แต่ละยกขึ้นมาเนาะมือกูเนาะ
เฮ็ดหยังบ่านี่ เฮ็ดหยัง
สั่งอารมณ์
โอ้ย
ยก ยกขึ้นบนเนาะแขนกูสิฟอนเนาะ
ลองเบิ่งเฮ็ดได้บ่
เอาสันอาจารย์นักดนตรีเจ้าต่อ
เอออาเจ้าไปล่ะรับมวนๆเด้อเจ๋งเป้งหน่อยดาวเหนือแล้ว
เออ
แล้วงานอยู่ดอกบ่ต้องห่วง
บ่
หมอลำก็มาฐานอยู่แล้ว อ้าวเฮ้เฮ้
เอาเด้อพอดีละพ่อเอาเด้อพอดีละแม่ฟังเสียงใหญ่แล้วพ่อฟังเสียงคือคืนคือของคืนคือของจีงก็ต้องกูไล่แกงโตแต่นั้นติดแต่พเล่นตันคนเปิดปันมาดูมาเบิ่งคนเปิดปันมาดูมาเบิ่งวันลำเปิ้นมาลำโตเสกันจะเลือดจะไปแก่นน้ำจำลำลำเดือเปเดือ
พี่น้องเคยเห็นบ่ รถคุ้ยตำรถหมา
กูบ่เกี่ยวเด้อ
เอาล่ะลำต่อลำต่อลำต่อได้ออาจารย์อาจารย์อาจารย์ต่อต่อต่อแล้วต่อ
ตัวยัง หยุด เจ้า
พี่น้องกำลัง
คือยังเห็นแบบนี้วะ
ให้
ให้แล้ว
ให้แล้วให้แล้ว เอาให้แล้ว <laughs> ให้แล้ว
<laughs> ให้แล้ว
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 แต่ว่าว่าข่อยว่าให้ปานนี้ คือมาตามแห้งแท้
กูจะ ตามเพลงใจอีก
การแสดง
คือมาตามแห้งแท้ฮะ
ล่านี้การแสดงไล่สดได้เหมือนไล่สดไล่สด
เฮ้ยไรสวนอะไรสวนรอด
เอา
คือจะมาเล่นแห้งแบบนี้ไปเอาเพื่อนมาเล่น
มันติผิดกันนี่หลี
เอามึงให้อีหลีตีมึงบ่อยากอายเด็กน้อยที่เต็มเดินอยู่นี่ไหม
เมื่อไก่มันยังเด็กหน่อยเด็กหน่อยมันเกิดรุ่นตัวเว้ย
บ่เกี่ยวเด้อ
กูซื้อขนมมากูสิไม่ให้สู้กินน้ำ อีนี่ก็ซัวอีนี่ก็ซัวอีนี่ก็ซัวบางนี่ อดีกูมู
ไปเอาไปน้ำคุณเสี่ยงมึงนั่น
ดึงไก่แห้งๆกูสิเฮ็ดตั้งไหนเนี่ยมือเนี่ย
เออ
จะว่าค่อยกูขาดเลย